สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ปลาช่อนแป๊ะซะต้องมาแล้วล่ะ
วันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่างยันนะครับ ก็จับคู่มาเจอกับคุณก้าวอิสระนะครับนะ ช่างยันก็วันนี้เปลี่ยนสไตล์ใหม่นะครับ ขอลองเล่นเป็นม้าเทียมดูบ้างนะครับ เพราะว่าม้าโยงขวานะก็เล่นมาเยอะนะครับ ขอเปลี่ยนดูบ้างนะ ดูว่าจะบุกจะรับเขาได้หรือเปล่า จังหวะนี้ปูสามเบี้ยมาก็กินตัดกู้เข้าไปก่อน เขาใช้ม้าขึ้นมากินก็ใช้ม้ามาผูก แล้วก็นะตามสเต็ปนะครับม้าแทงม้าเข้าไปม้าอยู่ไม่ได้นะโอ้โหให้มายืนค้ำอยู่หน้าบ้านนี่ ไม่ได้ไม่สวยแน่นะ จังหวะนี้คู่ต่อสู้พยายามจะเอาเรือออกมาทางด้านปีกซ้าย แล้วก็ขึ้นด้านซ้ายเลย เขายัดโคนเข้ามาโอ้โหม้ายงขวานี่ต้องยอมรับนะครับเพื่อนๆนะเป็นม้าที่เป็นหมากที่ผมว่าบุกนะ ใครสายบุกสายลุยน่าจะรู้นะครับ มันเป็นตำแหน่งของหมากที่สวยงามมากโอ้โหแบบนี้ก็แทงยัดเข้ามาก็กินตัดเข้าไปเอาโคนเข้ามาอีกถอย เรือมาที่ของเจ็ดเอ้าตำแหน่งเข้าพองอีกแล้วกินก็กินไม่ได้โดนพองนะฮะ ก็ต้องเอาเรือมาผูกเรือ นะมาซ้อนเรือไว้ก่อนคู่ต่อสู้ยัดเบี้ยเข้ามาอีกโอ้โหแต่แบบนี้นะ เราต้องรับ นะรับอย่างเดียวเลยนะครับรับอย่างเดียวเอาขยับเรือนะไม่ให้โดนตำแหน่งลุกคาดก่อน นะ โคนก็หนีไม่ได้นะ ขุนก็ขยับไม่ได้นะโอ้โหหมากเราเนี่ยค่อนข้างจะติดหน้าดูเหมือนกันนะ แหมเล่นหมากไม่ถนัดก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะเอากินตัดเข้าไปแล้วก็เอาโคนยัดขึ้นไป แต่นี้คู่ต่อสู้เอาเรือ มาซ้อนเรือนะครับก็นะโคนตัวนี้เก่งเกินไปก็กินกกเข้าไปก่อนนะ ดูแล้วไม่มีจังหวะ แต้มไหนตัวไหนขาดนะครับโอ้โหเขาใช้ม้ามากินลูกก็ขยับลงมาได้แล้วนะครับ เอาใช้ม้ากินผ่องเข้ามาก็ต้องถอยแล้วครับ หนีก่อน เอานะฮะต้องขยับนะขยายหมากให้ได้ก่อนนะโอ้โหขยายหมากไม่ได้นี่เดินเป็นรองนะ ต่อไปก็จะเป็นลมด้วย คู่ต่อสู้ชวนต่ออีกแล้วเอา ต่อแบบนี้ต่อแบบนี้เรายังไม่กินยกม้าขึ้นไปก่อน ยกม้าขึ้นไปผูกไปก่อนเอากินเข้ามาแล้วก็กินกวบเข้าไปด้วยแน่เอาม้ามาล้วงตับหลังบ้านเอาเรือไปกดนะ จับกินสองซะเลย เดี๋ยวเอาม้าขึ้น ยกขึ้นไปนะยกขึ้นไปจับ เอาม้าก็มา ไล่ม้าไปก่อนดีกว่านะ ม้ากลับไปเอาหูม้าไปกินเรืออีกแล้วแม่ หนีไม่พ้นจริงๆนะม้าตัวนี้เป็นม้าเก่งเหรอม้าเก่งใช่ไหม ม้าเก่งแบบนี้เอา โอ้โหไปไม่ได้ไปไม่ได้เอาเรือออกนะเรือออกมากดตรงกลางเดี๋ยวจะเปิดนะเปิดม้าจับเบี้ยอะไรก็ว่ากันไป คู่ต่อสู้ เอาเรือออกเราก็เอา ม้ามาบังไว้ก่อนนะครับนะ มีตำแหน่งนะครับมีตำแหน่งเอาม้าโยกขึ้นไปโอ้โหเรือเข้ามาจับสองซะแล้วแม่ เสียดายนะไม่ทันนะไม่ทันไม่ทัน แต่นี้ไม่ทันไม่ทันก็ต้องขยับม้าเอาม้ามาจับเบี้ย เอาม้ามาจับเบี้ยเอาแทงอีกแล้วแทงก็เอาม้า ขึ้นไปจับเม็ดโอ้โหเบี้ยฟรี เม็ดฟรีเบี้ยฟรีแล้วครับนะ คู่ต่อสู้จะแก้ยังไงเอาโห เอาม้าเอาเรือฟันม้าซะแล้วกินกุ๊กเข้าไป แล้วก็เอาม้าไว้จับไว้ทีหนึ่งโอ้โห แหม เล่นกินม้าเราซะแล้วนะฮะ แต้มนี้ปูเบี้ยม้าเอาเม็ดอยู่กับไข่กินกวบเข้าไป เอาแล้วก็สกูนะครับสกู นะสกู เรือออกไปก่อนดีกว่านะเดี๋ยวนะเดี๋ยวมีปัญหาภายหลังนะครับ เบี้ยฟรีนี่ของฟรีนี่ เมื่อไหร่ก็กินได้นะแน่ จังหวะนี้ก็แทงเข้ามาแทงเข้ามาก็กินกวบเข้าไปเลยเบี้ยกินเข้ามา เอาเบี้ยกินเข้ามาเรือเรานี่ อยู่ ที่ไม่ดีนะครับนะอีกลำหนึ่งนะไปอยู่ ในซอกในซอยซะแล้วเอาเรือออกมาก่อน นะเอาเรือออกมาใช้ แหมประสิทธิภาพเรือเหมือนเบี้ยไปเลยนะ เอาเรือออกมาใช้มาออกตรงกลางออกริมอะไรก็ว่ากันไป แถบนี้คู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้ มายังไงนะ อ๋อโดดมาสลับมานะสลับมาม้าจะไปไหนม้าจะไปไหน จังหวะนี้เบี้ยฟรีแล้วยังไม่ ได้กินตรงกลางนะกินริมไปก่อน ยิ่งเดินยิ่งเอาแบบนี้ก็พองเข้าไปลงไปด้านล่างลงไป ลงไปด้านล่างแล้วเอาเรือ สกุก มานิดนึงกันไว้จับกินเบี้ย นะจับกินเบี้ยไว้ก่อน คู่ต่อสู้ นะขยับไม่ดีนะขยับไม่ดีเดี๋ยวมีจนนั่นแน่เอาม้ามาตีผ่องเราไม่ได้นะ เม็ดเรายืนอยู่นะครับ แต่นี้ก็ เอา เรือกินเบี้ยกวบไปก่อนนะของจำรวยกินเข้าไปก่อน ยังไม่ต้องรีบร้อนมากนะครับ พอดีนะว่า ตัวหมากเราขึ้นไม่ได้นะ ก็ ตบเขาเรียกตบเด็กไปก่อนนะจังหวะนี้ก็กลับไปที่เดิมนะ กินแล้วก็กลับไปที่เดิมนะหรือแต้มเดิมโอ้โหคู่ต่อสู้เดินล้อเลียนนะฮะ ใช้ม้าเดินอย่างเดียวนะไม่ไปไหนเอา งั้นก็เอาเรือมาจับกินเบี้ยไปก่อนนะ จริงๆนะม้าก็กินได้นะครับนะม้าก็กินได้แต่ว่าลองขยับหลอกๆไปทีนึงอ้าว คู่ต่อสู้ใช้ม้ามาไล่เหรอม้ามาไล่ก็กินก่อนนะกินไปก่อนนะ ไม่ยอมหนีไม่ยอมไปจริงๆนะ แต่นี้มีจังหวะเอา มีลูกคาดกินออกให้หมดนะกินกวบเข้าไปหมากแบบคนรู้เอ้าผิดคาดโอ้โห แม่นึกว่าใช้ขุนกินนะแต่นี้ผิดคาดผิดคาดเอ้าไม่งั้นก็กินกวบเข้าไปอีก โอ้โหเอ้า คำนวณผิดคำนวณผิดนะ เอ้าแต่ว่ายังมีเปรียบอยู่เยอะนะ จังหวะนี้ขยับเรือออกมาขวามือก็ ขุนนะติดไล่ม้าเข้าไปมาตีพองแล้วอีกตีพอง แหมลงมาจับกินม้า ม้ามาตาเดิมอีกไหมโอ้โหมาขยกโยกมาตาเดิมอีก แหมมาตัวนี้นี่ มาเก่งหรือเปล่านะเอ้าไม่สนก็ไม่สนนะ ไม่สนม้านะจับกินม้า ไม่สนม้าไม่ได้นะ จับกินม้าอีก มีเอามาผูกแบบนี้ก็ปลดอาวุธนะครับ ไม่ให้มีอาวุธนะฮะต่อเข้าไปเลยแหม หนีดีจังนะครับต่อเข้าไป เอาหนีเรือกินม้าหนีม้ากินเรือเอาพองเอามีพองมีพองก็ลงมา ติดกินม้าอีกเอาเขากินนะกินแล้วก็กินกวบเข้าไปด้วย เขาโยกม้าโยกม้าก็ มาไปไหน โอ้โหม้ามาจับกินเม็ด เอาขยับขุนโอ้โหพอดีไม่เสีย นึกว่าจะเสียซะแล้วนะไม่เสียคู่ต่อสู้ขยับขึ้นมา ถอยเบี้ยเข้ามาแม่มาตัวนี้นี่ ต้องเอาออกต้องเอาออก เบี้ยกันเบี้ยกันเม็ดกันมากัน มากันแบบนี้ก็ปลดอาวุธผ่องเข้าไปเขากินเรากินด้วยเอาแล้วนะ ถอยกลับมามีเบี้ยเทียมไหมมีเบี้ยผูกไหมอ๋อมีเทียมนะครับมีเทียมจังหวะนี้ก็พยายามเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป เดินขึ้นไป แน่ไม่ให้ไปดูตัวไหนเทียม ตัวนี้ใช่ไหมอ๋อตัวนี้เทียมตัวนี้เทียมก็ไปขยับเข้ามา ขุนเอาขยับมา แหมขยับมาเอาขุนวิ่งขุนวิ่งขุนวิ่งไปไหนเอามา3ตัวต้องใช้3ตัวนะ2ตัวไม่พอนะ แบบนี้เอาไปด้านหน้าแล้วกันนะออกไปด้านหน้าเอาไม่ยอมออกอีกนะ เอาเบี้ยกลับมานี่อับอีกแน่ไม่ยอมออกเอาไม่ยอมออกก็ไปไปไปครับไป แน่ไม่ยอมหนีอีกโอ้โหร้ายกาจจริงๆนะไปเอาบี้เข้าไปเอา เดินขึ้นไปเอาจะออกอ๋อจะออกเหรอโอ้โหขุนวิ่งดีจังนะ ไปไหนไปทางไหนเอามาทางนี้ก็มาเอาไป ทางไหนก็ได้ปะขุนมาเอาเบี้ยเบี้ยเบี้ยเอาเบี้ยปะ โอ้โห นะ เอาเราก็ยังไม่ให้นับอีกอะยังไม่ให้นับอีกอะแหมหนีเก่งดีจริงๆนะวิ่งรอบกระดานเลยเอามา ตรงไหนก็ได้นะครับ กันไว้ก่อนนะผ่องเข้าไปทีนึงก่อน ลงมาด้านล่างอีกลงมาด้านล่างเอาอย่างนี้ลงมาด้านล่างมุมไหนก็ได้นะครับ แต่ว่ามุมไหนอยู่มุมไหนนี่ต้องดูตัวก่อนนะว่าจนในรูปแบบไหนนะโอ้จนในรูปแบบไหนเอาไม่ให้ออกแล้ว ไม่ให้ออกแล้วก็เดี๋ยวนะดู อ๋อรูปนี้ตัวนี้โอ้ แต้มนี้ก็ ปลาดุกยักษ์เงี้ยงหรือปลาช่อนแป๊ะซะเอ้า วันนี้ปลาช่อนแป๊ะซะต้องเข้าแล้วล่ะนะ ลองทบทวนปลาช่อนแป๊ะซะดูซะหน่อยนะฮะ เป็นแบบไหนนะปลาช่อนแป๊ะซะ เรานี่กันไว้ก่อน แล้วก็ต้องเอาเบี้ยขึ้น เบี้ย2ตัวล่างไปยืนคู่กันนะครับเพื่อนๆนะ นี่ มากันไว้แล้วก็เอาเบี้ยมานะ แล้วก็ นะกูต่อสู้ขยับไปเอาเบี้ยมาอ้าวจะเข้าตำราเข้าตำราแล้วเข้าตำราเข้าสูตรปลาช่อนแป๊ะซะแล้ว เอาให้เขานับบ้างนะแหมเพิ่งจะให้เขานับนะโอ้โหเอา แต้มนี้โอ้ยังเป็นทีอยู่นะฮะยังเป็นทีอยู่ ยังเป็นทีอยู่ หรือจะเอาเบี้ยขึ้นมา เอาขุนนะแก้ทีไป แก้ทีไปก่อนกูต่อสู้ขยับเข้าไป ขยับเข้าไปแล้วอ้าวขยับขุนนะแก้ทีก่อนได้ไหม เอ๊ะ เอาขุนเข้ามา ขยับไป ขุนขยับไปอ้าวโอ้ไม่ได้นะเอา เสียจังหวะนะเสียทีเสียทีเอาใหม่เอาใหม่ใหม่เอาใหม่อ่ะแก้ใหม่แก้ใหม่นะแก้ใหม่แก้มาตานี้ก่อน แล้วลงตานี้ กูโซโซออกมา แล้วก็แหมใช้ขุนแก้เอาเบี้ยแก้ทีแล้วกันเข้าไปแบบนี้ก็โอเคครับจดสวยงามแล้วก็เบี้ย เม็ดแทงรุกเข้าไป แล้วก็เอาเบี้ยหงาย ปลาดุกยักเงี่ยง แทงรุกเข้าไปเป็นปลาช่อนแป๊ะซะ จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ กดติดตามกันเยอะๆ นะครับ วันนี้ช่างยันก็นะฮะ นำหมากมาทบทวนนะครับ การไล่ปลาช่อนแป๊ะซะนะครับ อาจจะมั่วๆ ไปหน่อยนะครับ แต่ว่ายังไงก็จนนะครับ วันนี้ช่างยันขอตัวลาไปก่อน แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย